สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปสำรวจย่านที่เรียกได้ว่าอันตรายที่สุดของนิวยอร์กเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพวกร้านค้าร้านขายของตรงที่คนเขาอยู่กันเยอะๆหรือว่าบ้านที่เขาเรียกได้ว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงและที่สำคัญนะคะห้ามพลาดเราจะพาไปดูตอนกลางคืนของย่านนี้กันด้วยเดี๋ยวเราไปซึมซับบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงวันนี้ ไปเตยกันเนอะเจ้า แล้ววันนี้เราก็มาแบบโล่งๆเลยนะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าเราก็คือตัดผมเพื่อเป็นกำลังใจ support เพื่อนเราที่เป็นมะเร็งอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีนึงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนหนูด้วยนะคะท็อปมันต้องหายแน่นอน และตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ที่หน้า Yankee Stadium ซึ่งเป็นสนามกีฬาเบสบอลของระดับตำนานเลยนะคะ และหลายคนคงรู้จักเนาะทีมนิวยอร์กยังกี้นะเขาดังนะ และที่เขาว่ากันว่าย่านนี้มันอันตราย จริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายที่สุดเสมอไปนะ เราว่ามันก็มีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดี เพียงแค่ว่าอยู่ที่เราจะเลือกมองตรงไหน ที่ย่าน The Bronx เนี่ยเขาก็มีตำนานหลายๆคนระดับโลกนะแบบคาร์ดิบีเจนนิเฟอร์โลเปสไอซ์สไปซ์อะไรพังอะไรอีกอันหนึ่งอะ
A few moments later.
เติมน้ำมันแป๊บนะคะ เท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่ครับ500ครับได้ครับ
น้ำฟรีหรือเปล่า
น้ำฟรีต้อง1,500ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าตึกที่ชื่อ RPT นะคะ ซึ่งเป็น โปรเจกต์ที่เราเรียกว่าบ้านเอื้ออาทรอะเนาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อย แล้วก็ตึกนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็น ตึกที่เรียกได้ว่าอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์กเลยล่ะค่ะ มันจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราจะขับรถพาไปดูนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเราจะเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ตึกที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็คือตึก River Park Tower ค่ะ ที่มันย่อมาจาก RPT ถ้าเกิดใครอยากจะไปดูอะไรเพิ่มเติมนะ เข้าไปใน TikTok แล้ว search RPT เนี่ย จะได้เห็นแบบชีวิตการเป็นอยู่หรือว่าการใช้ชีวิตของเขาอะว่ามันเป็นยังไง มันเป็นแบบแนวแก๊งสเตอร์นะ ลองไป search ดูเล่นๆนะ นี่ถึงแล้ว พูดถึงตึกมันก็ใหญ่มากเลยนะ เป็นแบบ community ที่ใหญ่มาก ถึงนี่ไง River Park Tower เมื่อกี้เนาะตอนที่เข้าไปข้างในตึกอะผ่านจุดเข้าไปมันก็มีคุณผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าให้เอากล้องลงแบบห้ามถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอาไงดีว่า ก็กล้าๆกลัวๆเพราะข้างในมันก็ดูแบบห้ามขัดขืนอะมันมีความน่ากลัวแล้วก็มีความแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้เราก็ขับรถวนๆอยู่ในเขตของ South Bronx แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าย่านไหนที่แบบลงไปเดินเก็บบรรยากาศให้ทุกคนเห็นได้บ้าง นี่ก็เป็นร้านแบบ แหล่งช้อปปิ้งของชาวบรอนซ์นะคะ ก็จะเป็นเหมือนร้านขายเสื้อผ้าข้างๆทางอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีห้างแบรนด์เนมหรูๆแบบแถวในเมืองเนาะ จากที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ในการที่เราขับรถมองไปรอบๆเนี่ยมันก็คือ พวกความเสื่อมโทรมของ ตึกของถนนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแตกต่างอย่างชัดเจน ตรงนี้ก็คือเป็นสถานีรถไฟ Third Avenue กับ 149 เป็นแบบจุดกึ่งกลางที่คนเขามาขึ้นรถอะไรกันนะคะ คนที่เราเห็นที่เขาอาศัยอยู่กันแถวนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกฮิสแปนิกแล้วก็เป็นแอฟริกันอเมริกันนะคะ ดู ไม่ค่อยมีเอเชีย เท่าไหร่ แล้วก็ฝรั่งขาวน้อยมาก วันนี้ก็จะแบบ ล้นๆแล้วนะ <laughs> เข้าแก๊งได้วันนี้ เอาแล้วโหพี่เขาสักทั้งหน้าเลยว่ะ เป็นความตื่นเต้นเล็กๆ
อาถ้าเดินผ่านมาคนแรกก็เจอแบบคนที่แบบสักแบบสุดๆแล้วอะ
เออ
ล็อกรถยังเนี่ย
ล็อกแล้ว
อา
แป๊ดแป๊ดอีกทีหนึ่งอะ
อะไรมาแป๊ดๆตรงนี้แล้วตั้งไกล <chuckles>
ไปล็อกแล้วไงก็แป๊ดอีกทีหนึ่ง ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะก็เป็นแบบร้านขายของอะ่ะเป็นแบบ grocery มีร้าน coffee ร้านตัดผมร้านนู้นก็เป็นเหมือนแบบร้านขายของชำขายของทุกอย่างจิปาถะ pharmacy อะไรเงี้ย แต่ว่าร้านมัน <laughs> ดูมืดๆนะ อ๋อ นี่ ข้างหน้านี่ก็เป็นแยกที่คนเยอะมากมันเหมือนเป็นจุด station subway แล้วก็เป็นรถบัสมันก็เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางที่คนเขาต้องมาต่อรถอะไรกันเงี้ยนะ แต่ว่าก็มีคนนั่งเล่นเยอะกว่า <laughs> เยอะเยอะกว่าคนนั่งจริง <laughs> เออ
เนี่ยมี พวกพี่เขานั่งอะไรกัน
เออ มีคนที่เขาไร้บ้านอะไรเงี้ยเขาก็นั่งอยู่แถวนี้อันนี้เด็กๆนักเรียน เขาทำอะไรกันวะ เดี๋ยวเราเดินไปดูสถานีรถไฟของเขากันหน่อย อันนี้เป็นสถานีที่มีรถไฟสาย2กับสาย5นะคะ เขียวกับแดง อ้าว นี่เขาไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย เขาเข้าประตูกันไปเลยอ่ะ <laughs> คืออันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือที่ที่แบบเป็นทางออกอะค่ะทุกคนเขาเข้าไปกันทางออกหมดเลย ไม่มีใครจ่ายตังค์ subway เลย ละเอียดยับ <laughs> ของดีๆมีไว้ให้ใช้ แตกหมด ก็มีของขายกันเต็มเลยนะ ทั้งของแบรนด์เนม <laughs> ผักสดอะไรเงี้ย เหมือนตลาดนัดบ้านเราป่ะทุกคน มันก็คือนิวยอร์กอะเนาะ ความหลากหลายมันค่อนข้างมากอะ ทุกที่ทุกทางมันก็ มีความหลากหลายไปกันหมด ตรงนี้ก็ขายยากันเลยทีเดียว แล้วเราจะกล้าซื้อไหมเนี่ยวิตามิน
อือฮึ
<laughs> ขายวิตามินขายน้ำมันตับปลา นั่นสไปเดอร์แมนกำลังเดี๋ยวอยู่กลางถนนเลยอะ เอวพลิ้วอย่าให้บอก <laughs> อันนี้ก็เป็น Brink Fitness ค่ะ Fitness ที่ราคาย่อมเยาเหมือนกัน แต่ว่าก็แพงกว่าไอ้
Planet เมื่อกี้นิดนึง
Planet เมื่อกี้นิดนึงเราก็ใช้อยู่อันนี้ ความเจ๋งของตึกนี้ก็คือเขาขายมอไซค์กันที่เป็นเหมือนแบบรถป๊อปบ้านเราอะเนี่ย ล่ามโซ่ไว้เลยนะ แล้วก็ขายแล้วก็แบบ ขายเลยอะ แล้วที่นี่นะเขาจะมีกลุ่มแก๊งที่แบบขี่มอไซค์ยกล้อเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบไปขี่ยกล้อกันตอนกลางคืนโหดูรถนี่อย่างซิ่งอะ คันนึงไม่ถูกหรอกนะ
แพงนะไม่ถูกหรอก
นี่แฟชั่นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้ติดแบรนด์เนมอะไรกันเนี่ยเป็นแฟชั่นของเขา
ลดราคาด้วย
50อ๋อซื้อหนึ่งแถม Black Friday ไง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงช้อปปิ้งกันนะครับ ตึกรางบ้านช่องผู้คนอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างจากย่านที่เราอยู่เนาะ หรือย่านควีนที่เห็นได้ชัดที่เราทำคลิปไปครั้งที่แล้วอ่ะ ตามหัวมุมตึกอ่ะมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นแก๊งอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาแก๊งอะไรนะเขาจะมีเก้าอี้นั่งกันอยู่หัวมุมเขามีแก้วน้ำ อย่างนั้นอ่ะดูไหม
ไม่ดู
ไม่แนะนำอ่ะ ไม่แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวอ่ะนะ <laughs> ดูแลตัวเองดีๆเด้อ กี้ตอนที่เดินเดินลงไปอ่ะก็มีแบบวูบวูบวาบอยู่นะว่าโดนตบเหม่งว่าวะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ยแต่ว่าเราก็ทำใจให้นิ่งเข้าไว้ก็เดินเดินไปก็ไม่มีใครทำอะไรเราหรอก แล้วเดี๋ยวเรา
มีคนถามเราด้วยคนหนึ่งแบบถ่ายอะไรวะแต่ว่าแบบไม่ได้กดกล้องถ่ายไว้วันนั้นพอดีเลยบอกไม่ได้ถ่าย
อะไร ทำเสียงอ่อนเลยนะเธอต้องบอกไม่ได้ถ่ายว้ยอย่างงี้เธอต้องแบบโหดๆหน่อย <laughs> เนี่ยสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างทางนี่เขาเรียกว่าโปรเจกต์นะคะเมืองไทยก็คือแบบบ้านเอื้ออาทรน่ะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ apply เข้ากับรัฐบาลเขาก็จะได้จ่ายค่าเช่าที่ถูกกว่าเขาอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าอะไรเงี้ยนะค่าเช่าเผลอๆ3ห้องนอนเดือนละ800อย่างที่เราเคยเห็นอะ ถ้าอยากรู้จักย่านไหนอะให้ไปดูร้านอาหารย่านนั้นนะคะเราก็จะไปหาข้าวกินแถวๆ The Bronx ซะหน่อยไปร้านนี้ อาหารมันก็เป็นอาหารตักๆนะคะเหมือนร้านข้าวแกงเลยนี่แต่มันก็จะเป็นอาหารแบบอเมริกันเม็กซิกันเนาะ
เออ
ในร้านก็เท่ๆดีนะ ง่ายๆดีเป็นแบบจานกระดาษ แกร็บ ไม่แกร็บเขาก็กินในร้านกันนี่แหละแต่ว่าจะใช้เป็นการจานกระดาษเราเห็น
เออ
โอ้โห ได้เยอะมาก ใจดีจัง
Yes, a little bit. Thank you.
อย่างที่เราบอกไปตอนแรกเนาะว่าที่เนี่ยมันก็มีพวกแบบความหลากหลายทางเชื้อชาติมากๆ อาหารมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งคนที่นี่อ่ะเขาก็ชอบกินแบบถั่วเนาะกิน bean กินมันบดแล้วเราก็เลยสั่งไก่มามันดูเข้ากันดี แล้วอันนี้คือของโปรดเราเว้ยอันนี้คือ plantain ไม่ใช่กล้วยนะ คนอื่นอาจจะคิดว่าแบบเป็นกล้วยเชื่อมหรือเปล่ามันไม่ใช่กล้วยมันเป็นลักษณะมันคล้ายกล้วยมาก ตอนที่มันดิบๆอยู่อ่ะ
แต่มันกินเลยไม่ได้มันต้องมาทอด
แต่ว่า มันกินเลยไม่ได้นะ มันต้องเอาไปทอดหรือเอาไปอบหรือเอาไปต้มหรืออะไรอย่างงี้ก่อนถึงจะกินได้
อร่อยไหม
รสชาติมันอร่อยคล้ายๆกล้วย แต่มันไม่นิ่มเท่ากล้วย
อืม
เมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยชอบกินแต่ว่ามันอร่อย ไก่ก็อร่อยอ่ะมันบดโคตรอร่อยเลยอ่ะ พูดจริง ราคารวมกันคือ 19 เหรียญ แล้วก็ไม่มี tax ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอ่ะจ่ายบัตรก็เลยเสียค่ารูดบัตรเนี่ย 7.6 เซน 76 เซน เราก็เลยให้ทิปเขาไปหน่อยนึง ก็รวมวันนี้ก็ 25 เหรียญ ซึ่งเราว่าสำหรับ 25 เหรียญ 2 คนอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบราคาแบบสมเหตุสมผลแล้วก็ถูกมากๆเลยนะ ไม่ได้แพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวกลางวัน 15 เหรียญก็โอเค 10 เหรียญ โอเค
Okay.
เดินมาจากร้านข้าวนิดนึงเราก็จะพาทุกคนนะคะไปสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยมันก็ชื่อว่าซีทาวนะ ซีทาวเนี่ยมันก็คือเป็นของที่ราคาถูก มันชอบแบบจัดโปรโมชั่นลดราคาอะไรเงี้ย วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยมีแบบโปรโมชั่นลดราคาเยอะ คือซีทาวเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากแบบ Whole Foods ที่เราเคยพาไปเนาะ พวก Whole Foods อะไรเงี้ยมันก็จะราคาแพง เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในกันดีกว่าว่าที่เนี่ยเขาขายของราคากี่บาท แล้วก็มีอะไรขายบ้าง โอ้โห ฝั่งโน้น นอนกันแบบนิ่มเลยอะนอนเหมือน เอ็นดูอะ หนาวนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่หนาววันเนี้ย
ยี่อุ่น
ใช่เขาก็คือนอนคุมหน้ากันเลยอะ
อ่าสีขาว
เขาบอกว่าเขารับ WIC ซึ่ง WIC เนี่ยมันก็คือเป็นสแตมป์ของทางรัฐบาลที่เขาให้กับคนที่แบบท้องอ่ะเขาจะให้เป็นเงินเดือนละประมาณ 200-300 เหรียญเนี่ยเพื่อมาซื้อนมซื้อผลไม้ซื้ออะไรที่มันอยู่ในหมวดหมู่ที่จะให้แม่บำรุงเด็กอ่ะนี่คือรัฐบาลเขาให้ที่นี่ก็คือรับฟู้ดสแตมป์นะคะไป ที่นี่เขาก็มีพวก ของสดของแห้งอะไรขายเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าที่นี่มีของไทยขายเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองหาดูเล่นๆกันก็ได้
มีเหรอของไทย
อัน น้ำลูกไอ้นี่ไง ลูกหม่อน เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
รูปอะไร
ลูกอะไรนะ ที่มันเป็นตาตาน่ะ
น้อยหนา
ไม่ใช่น้อยนา นี่ไงเรานึกออกแล้วมันคือลูกยอ มันคือน้ำลูกยอ ตอนเด็กๆเรากลัวต้นนี้
เลย
เพราะลูกมันเหมือนสัตว์ประหลาด <laughs> นี่ไงแพนเทนที่เรากินที่ร้านเมื่อกี้เห็นไหม หน้าตามันเหมือนกล้วยนะ แต่มันแข็งมากๆ คือแบบ กินแบบปอกกินไม่ได้อะ นี่เรามาดูราคาไข่กัน ราคาไข่ที่นี่แพ็คหนึ่ง3เหรียญ99 บาท 18 ฟองนะ คือคนจนอย่างเราก็จะต้องกินไข่แบบนี้แหละ ถ้า Whole Foods ก็อันนึง 7-8 เหรียญเนาะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่นี่3 เหรียญกว่าเท่าราคาเท่าร้านจีนเลย
ใช่ ใช่ ราคาหมูเขาก็ย่อมเยามากๆเลยนะ ตกพาวละ 1.49 เหรียญ แสดงว่าก็ประมาณโหถูกกว่าบ้านเราอีกนะเนี่ยเผลอๆ เพราะบ้านเราหมูโลละ100กว่าแล้วอะ
เหรอ
อันนี้ไม่ถึง100อะ หมายถึงว่าถ้าโลนึงไม่ถึง100อะ
อ้าวโอเค
เนี่ยดูอย่าง Family Pack เนี่ย ทั้งแพ็คเนี่ย 6.77 เหรียญ น้ำหนักประมาณ 4.87 พาว คือกินได้ทั้งครอบครัวนะ ราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 6 38 ประมาณ 200 บาท กินได้ทั้งบ้านเลย คือถ้าเกิดซื้อไปทำกินเองมันก็จะถูกเนาะ นี่ก็แบบพูดให้เห็นเปรียบเทียบง่ายๆว่าราคาของอะไรพวกนี้มันสมเหตุสมผลกับค่าครองชีพ
Oh, okay.
3 hours later.
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The Bronx ตอนกลางคืนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณรอบๆ แถวแถวย่าน South Bronx ที่เรามากันตอนกลางวันเนาะ ว่าตอนกลางคืนมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันเป็นเวลา 6 โมงเย็นค่ะ ก็ถือว่ายังไม่ดึกมาก ไปขับรถดูกันดีกว่า แต่ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่จัตุรัสของตรง The Bronx นะคะ สี่แยก ที่เป็นจุดศูนย์รถไฟของคนย่านนี้ นี่โหรถเมล์เต็มเลยนะคะ ก็ยังมีคนมารอรถไฟเต็มเลย โหทำไมข้างทางมันขยะเยอะอย่างนี้ ดูสิ เอ้า ไฟแดงป้า นี่เขาก็ข้ามกันแบบ ไม่เกรงใจใคร โอ้ ตรงนี้อ่ะที่เขามานั่งกันตามสวนสาธารณะเขาก็ยังนั่งกันอยู่เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเข้าไปดูดิ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันซะหน่อย
เอ้ยไม่ได้เข้าไม่ได้นี่
อ๋ อ
one way one way
ใจเย็นๆนะ อ่ะ นี่ดูร้านค้าตอนกลางคืนนะคะ ก็ยังเปิดกันแบบปกติ ร้านที่เราพามาเมื่อวันก่อน ร้านตัดผมก็ยังมีคนตัดอยู่เลย โอ้ ขยะนิวยอร์ก กองเบ้อเริ่มเลย นี่ market เงียบเลยนะคะ นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ดู เส้นทางของขยะ เพียบ วิ แก๊งสเตอร์ นี่เป็นที่จอดรถหรืออะไรนะ ร้านเสื้อผ้า อ๋อ มีตำรวจยืนเฝ้าอยู่นะคะ ตาม corner จริงๆ คนที่นี่เขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแหละ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า โอ้ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย อุ้ยข้างหน้ามีรถพยาบาลด้วย ambulance มาทำอะไร แล้วก็มีตำรวจเข้าไปใน subway What happened ขยะอีกแล้ว อ๋อ เฮ้ย นี่เขาก็มี ตำรวจมายืน คุมกันทุก corner เลยนะ นี่เป็นพวกแบบคุณ Delivery ทั้งหลาย มาจอดจักรยานรอรับออเดอร์
มันมีออเดอร์เยอะเหรอวะแถวเนี้ย
ไม่รู้เขามารวมตัวกันอยู่ตรงเนี้ย ร้านเสื้อผ้าก็ยังเปิดอยู่แต่ก็เงียบๆละ
เนี่ยตรงมุมเนี้ยน่ากลัวตอนวันอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยที่เราพามาตอนกลางวันอะ ที่เขาจะแบบยืนทำอะไรกันอะ ว้าว แบบเขายืนเหมือนโยกโยกกันอะตรงหัว corner
เขาแบบฟีลแบบ แบบเหมือนติดยา
เออ และนี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สำคัญใน The Bronx นั่นก็คือ บันได ที่เขาเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องโจ๊กเกอร์ค่ะ ในบรอนซ์เนี่ยทางรถไฟส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสถานีลอยฟ้า ซึ่งเราก็สามารถขับรถได้ทางใต้ นี่สถานีรถไฟ นี่ยามค่ำคืนมันก็ค่อนข้างเงียบมากๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นทางขึ้นสถานีรถไฟ subway สถานี 167 นะคะ
มันเลี้ยวซ้ายขวาดิ
เลี้ยวขวา ที่เราเคยบอกว่า subway เนาะให้สังเกตสัญลักษณ์ลูกกลมไฟๆฮะ ไม่ว่าจะอยู่ใต้ดินหรืออยู่บนดินมันก็จะมีสัญลักษณ์ แบบนี้เหมือนกัน ดูผู้คน เต็มเลยค่ะ ตรงไหนที่มันใกล้รถไฟเนาะมันก็จะเป็นแหล่งที่พลุกพล่านตลอด มีร้านค้า ตรงนี้ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ ก็มี CVS Pharmacy เอาแหละ ก็พอจะเห็นภาพคร่าวๆกันยามค่ำคืนของใน The Bronx แล้วเนาะทุกคน เราก็ไม่ค่อยกล้าลงไปเดินเท่าไหร่ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ดึกและอันตราย ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ อย่างปลอดภัย มีคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าจงระวังตัวเองเสมอ แม้คุณจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดจากสถิติของตำรวจนะคะ เขาบอกว่าใจกลางเมืองแมนฮัตตันเนี่ยเป็นสถานที่ที่เกิดอาชญากรรมมากที่สุดใน New Yorkซิตี้เลยล่ะค่ะ <sighs> เป็นจะได้พ่องเจ้าสำหรับคลิปมาบร่องครั้งนี้ จอบก็ม่วนก็ ถ้าเกิดว่าจอบอยากให้น้องทำปาไปสำรวจแหมอยากก็คอมเมนต์มาอู้กันได้เลยเนอะ เพราะว่าน้องก็จะได้มีแนวทางอยากอู้กับทุกๆคน <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวหน่อยเจ้าหวังว่าคลิปตีญ่าออกมาจะมีประโยชน์กับคนที่อยากฮู้ว่านิวยอร์กมันเป็นจะไดเนาะไว้ปะกันคลิปหน้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยเนอะสำหรับคลิปที่ผ่านมาที่ปาไปควีนน่ะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยอะน้องนี่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีคนดูเยอะแบบเร็วขนาดนี้ <laughs> ไปแล้วเจ้าขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย
Slow down, silence yourself down.